วหาเขา ตอนนี้คนที่กำลังกล่าวหาลุงพลทั้งหมดครับ คุณลองมองไปหาคนที่ร่วมกันใส่ร้ายลุงพลแต่แรก พวกเขามีความสุขดีไหม พวกเขาเจริญรุ่งเรืองกันอยู่ไหม พวกเขามีความผาสุกร่ำรวยเงินทองกันอยู่ไหม หรือพวกเขากำลังหายไปทีละคนละคน พวกเขากำลังแพ้ภัยบาปตัวเอง พวกคนที่อยู่ล่าสุดเนี่ยมีกี่คนกันแน่ ที่ยังอยู่ทำลายลุงพลอยู่มีกี่คน นี่คือสัจธรรมครับ สัจ <laughs> พูดไม่ต้องเว้นนะครับ นี่คือสัจธรรม ไม่ใช่ นี่คือสัจธรรมนะครับผมนะ วันนี้นะครับ แม่นะครับ ไม่รู้ว่าใครได้ฟังแล้วเนาะ ผมเปิดขึ้นมาพอดีนะครับ พอเปิดคอมขึ้นมาไปเห็น ป้าคำใสฮะ ป้าคำใส เอาแล้วครับ ตอนนี้นะครับ อีกกรณีหนึ่งครับ มันเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่นะครับ จากคนที่กกอกครับ ปฏิกิริยาลูกโซ่ กูไม่กลัวมึงแล้วอ่ะ ประมาณว่า กูไม่กลัวมึงนะฮะ ทุกคนเริ่มพูดวันแรกๆ พูดวันแรกๆที่เขาเห็น เขาได้ยิน เขาได้สัมผัส แล้วก็กล่าวถึงใครบางคน ความเป็นจริงคนคนนั้นเนี่ย จริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ชาวบ้านรักไหม ชาวบ้านเคารพไหม ตอนนี้เขาเรียกว่าทุกคนพร้อมที่จะประกาศอิสระ ไม่ขอกลัวใครบางคนแล้ว เพราะว่าเส้นทางมาจะถึงปลายเหตุแล้วนะครับ ปลายเหตุแล้วนะครับ เมื่อวาน ไอ้คนพวกนี้นี่แปลกนะ คนพวกนี้นะครับ หนึ่ง ตัวพวกเขาเองจะหมดหนทางเอง ไม่มีใครไปทำเขาครับ เขาหมดหนทางเอง สอง เพราะผู้ที่เคยชื่นชมเขาเนี่ย เยียดได้ตาสว่างแล้ว คนไม่ชื่นชมละ อันนี้สำคัญยิ่งนะครับ สำคัญยิ่ง ลุงพลไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ตอนแรกเขาไม่เชื่อลุงพลหรอก แต่ขอให้เขาเรียกว่า ถึงวันหนึ่ง อะไรมันก็จะคลี่คลายของมันเองนะครับ ต่อมาคนที่ด่าลุงพลทั้งหมดเสื่อมครับ เสื่อม วาจาที่พูดโมเขาเรียกมุสามา 3 ปี บาปกรรมทางวาจามันได้ทำงานเขาแล้ว บางคนก็เริ่มมาแสดงถูกดำเนินคดีไปแล้ว เพราะปาก เสื่อมจากอะไรครับเสื่อมจากความจริง สัจจะเขาไม่มี สัจจะเขาไม่มีเขาก็เลยเสื่อมครับใครจะโกหกแล้วก็พูดในเรื่องเท็จได้ตลอด คุณพูดไม่เกิน3 ปีครับความจริงจะปรากฏ เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ดังนั้นลุงพลตอนแรกพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อเลย ลุงพลพูดตอนแรกไม่มีใครเชื่อเลยครับนอกจาก FC พต นอกนั้นไม่เชื่อครับ ผลเป็นไง นะฮะ ฝ่ายที่ออกไปจากลุงพล ก็เจ๊งเลย บ่งบอกว่าเขาไม่เคารพ อยากยืนอยู่ฝั่งคนดีไม่สนับสนุนคนดีก็ออกไปก็เจ๊ง นะครับ พวกนี้กำลังจะเสื่อมจาก สิ่งที่เขาอาจจะเคยได้จากการด่าคนอื่นแล้วได้เงิน ก็ต่อเมื่อสิ่งที่เขาด่ามันเสื่อมไปแล้วจะกลับมาก็ไม่ได้แล้ว ดังนั้นการที่ใครหยุดด่าลุงพล มันไม่ใช่เรื่องของลุงพล มันเป็นวุฒิภาวะของพวกคุณเอง แต่ FC พตเขา เจ็บ แล้วจำคือคน เจ็บแล้วจำคือคน จะมาตบหัว กระโดดถีบและจะมาลูบหลังภายหลังไม่ได้หรอกนะเป็นไปตามกรรมนะครับ กรรมทางวาจามันสร้างความเดือดร้อนมาให้พวกคุณ คุณเดือดร้อนจากการโกหกแล้วก็ พูดมดเท็จนะครับใส่ความคนอื่น คนที่คุณพูดถึงถ้าไม่ใช่ความจริงถ้าเขาเป็นผู้บริสุทธิ์มีศีล คุณจะยิ่งบาปหนัก บาปนั้นต้อง ชดใช้เอาเองนะครับนะฮะ คนกลุ่มนี้ชอบใส่ร้ายคนอื่น แล้วพอคนอื่นเขาตอบโต้ก็จะเป็นจะตาย ถ้าคุณแน่จริงคุณอย่าเดือดร้อนสิ เวลาคุณพูดให้ร้ายคนอื่นพูดว่าคนอื่นแซะคนอื่นมันสนุกเหรอครับมันสนุกเหรอ คุณไม่คิดว่าเขาจะโกรธเขาจะโมโหเขาจะอารมณ์เสียเหรอ แต่พอเขาตอบโต้ไปไงฮะ คุณนึกว่ามันเป็น คนใจเย็น กับอารมณ์โมโหเหมือนกันเนี่ยคนพวกนี้จะเป็นอย่างนี้ นะครับ พอโดนตอบโต้แล้ว ไม่ไหวเลยนะครับเดี๋ยวผมมีคลิปดีๆนะครับนะจะมาให้ฟังเนาะทักทายทุกท่านนะครับ พบกับช่วงนี้อาจารย์นะครับก็จะฝนตกมากๆไม่รู้ที่ไหนฝนตกบ้างนะครับ ช่วยบอกได้นะครับผมสวัสดีครับแอดปุ้ยครับมาคนแรกเลยนะครับผมนะครับคุณหม่องทูทูนะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมนะครับคุณอามีน่านะครับผมอามีน่าเนาะนะครับคุณทัศนีนะครับ คุณชารีพระเครื่องครับผมคุณวิบลนะครับผมคุณปราณี คุณแม่นกแลนะครับ Channel นะครับผมนะครับฝากด้วยนะครับแต่ละช่อง Channel ของพวกเรานะครับเพราะว่าพวกเราคือคน กลุ่มเดียวกัน ให้แบ่งปันความรักให้กันและกันนะครับเพราะว่า ทุกคนก็ยืนหยัดอยู่ข้างพวกเรา ทุกคนที่มีช่องต่างๆแม้แต่เขากำลังช่องเล็กอยู่คนเหล่านี้สนับสนุน ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลตลอดมาเลย ทำไมเราจะ ให้ความรักกับเขาคืนไม่ได้เนาะ ช่องผมเหมือนกันครับก็ฝากนะครับแอดปุ้ยแอดแสงนะครับแอดพัทรมนนะครับ ย่าฮันเล่นะครับ และหลายท่านที่มีช่องนะครับผมนะคุณปิ่นทวนสวัสดีครับ นะฮะคุณรัตนานะครับสวัสดีครับ และคุณทุทูมองนะครับกิดดานค่าขอบคุณมากครับผมนะครับ คุณหน่อยหน่อยนะครับผมนะครับคุณ ประศักดิ์นะครับผมนะคุณประศักดิ์เนาะ สวัสดีครับสวัสดีครับผมนะคุณ พระวินานะครับคุณสมชายคุณสายหยุดนะครับผมคุณเฟิร์สเฟิร์สสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมนะครับคุณเจ๊อ้วนชวนดื่ม Channel นะครับนี่ก็อีกช่องหนึ่งนะครับฝากด้วยนะครับ แม่นกแล Channel ก็ฝากด้วยนะคุณเครือวันสิงห์เสน่ห์สวัสดีครับคุณดอกอ้อครับผมสวัสดีครับคุณสมศรีนะครับผมคุณเดวิดลิมนะครับผมขอบคุณมากนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับขอบคุณทุกสติกเกอร์นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะฮะที่ให้มีการเคลื่อนไหวของช่องอาจารย์นะครับผม นะฮะ คุณเกรียงศักดิ์นะครับสวัสดีครับผมนะครับคุณกาญจนานะครับผมคุณเฟิร์สเฟิร์สนะครับ นะครับตอนนี้ชื่อซ้ำแล้วเนาะนะครับคุณชวีวันนะฮะ คุณพระเยานะครับผมคุณรัตดานะครับผมนะครับ คุณ CSC อิดนะครับผมนะครับ คุณเฟมรี่มองนะครับเลี้ยงโค อยู่ค่ะมาให้กำลังใจอาจารย์อีกร่างหนึ่ง <laughs> เลี้ยงโค ยังไม่ดึกใช่ไหมยังไม่ดึกใช่ไหมนะ คุณ FBGF นะครับ3566โอ้พรุ่งนี้วันหวยออกเนาะพรุ่งนี้หวยออกเนาะเอาแล้วงานนี้คืนนี้ต้องมีหวยแน่นะครับเดี๋ยวจะเอาหวยทางบ้านมาบอกนะครับ ทางบ้านเขาส่งมาเขาบอกว่า ซื้อในเด้อเพื่อมันออก <laughs> อาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ซื้อนะนะครับ คุณนันนะครับผมปริยนันครับสวัสดีครับนะครับ คุณโมบิลนะครับโมบิลเนาะนะครับคุณดอกอ้อบอกว่าบุคคลใดกล่าว คำเท็จนั้นจะปรากฏให้คนอื่นได้รู้ในภายข้างหน้าโอ้จริงครับ เวลาเนี่ยมันชัดเจนเนาะ เวลามันห่อหุ้มความจริงไว้สักวันเขาบอกว่าความลับไม่มีในโลก ลุงพลไม่ใช่คนทำตอนแรกมันก็สับสนวุ่นวายในที่สุด เรื่องมันค่อยๆคลี่คลายมา รับรองว่าฝั่งตรงข้ามลุงพลเรียบร้อยเลยนะครับเตรียมตัวไว้นะครับคุณนันทนานะครับผมนะครับคุณชารีบอกว่าอำเภอหนองบัวนครสวรรค์กำลังตกเลยอาจารย์อ๋อนะครับผมนะ ขอบคุณมากครับที่รายงานเนาะนะครับคุณ ยายน้องอิคิวคุณแคท อ่านว่าไง แทงใช่ไหมทางแตงอ๋อคุณแคทแตงนะ <laughs> น่าจะใช่นะคุณแคทแตงนะเป็นภาษาไทยดีนะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับผมนะ คุณ GH นะครับผมนะครับ โอเคขอบคุณมากเลยขอบคุณมากแล้วอ่านทีหลังเนาะสอบติดพิชิต ระเบียบพัสดุสวัสดีครับคุณชริพร สวัสดีนะครับข้างล่างเนาะอีกครั้งเนาะนะครับ นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวาน ได้ข่าวว่า มีคนคนหนึ่ง เขาโกรธมากเขาบอกว่าเขาจะฟ้อง ของ นะครับ แอดเบน ผมฟังแอดเบนเมื่อวาน ไม่เคยเอ่ยชื่อใครเลย ส่วนใครร้อนตัวก็แล้วแต่คุณ คุณมีสิทธิ์เหรอ ที่มาแซะเขาด้วยการดูหมิ่นเหยียดหยามไปถึงสามีเขาอะ แค่นี้มันก็ไม่สมแล้วที่คุณจะเป็น คนที่ควรเคารพนับถือ มันดูแคลนดูบูลลี่เขาอะ ดูบูลลี่เขาเนี่ยคุณเนี่ยวิเศษวิโสมาจากไหนไปบูลลี่คนนั่นคนนี้ เขาก็มีอารมณ์ได้ฮะ นะฮะ เขาก็ตอบเนี่ยเขาไม่ได้บอกชื่อคุณเลย ถ้าคุณเดือดดาลถ้าคุณ เดือดร้อนในสิ่งที่แอดเบนพูดแสดงว่ามันเป็นเรื่องจริง ถ้าคุณเดือดร้อนแสดงว่าเป็นเรื่องจริงทั้งที่ แอดเบนก็ไม่ได้เอ่ยชื่อคุณ เอานะครับ เรียกว่าใส่เป็นชุดเลย คุณรู้แล้วนะครับว่าการไปอยู่ปากแกว่งไปหาคนนั้นคนนี้เนี่ย มันเป็นปัญหา มันเป็นปัญหา ผมก็บอกแล้วว่าตั้งแต่ ต่อสู้กันมาเนี่ยกับที่คุณจะให้ลุงพลถูกประหารชีวิตเนี่ย ลุงพลก็เข้าระบบต่อสู้กับคุณมาปกติ ไปไปมามาคุณควรจะหยุด เมื่อศาลรอตัดสินคุณควรจะหยุด ฝั่งลุงพลไม่ได้ไปเริ่มต้นที่คุณ พวกคุณเริ่มต้นด่าว่าเขามาตลอด ไม่เคยยอมรับ ดังนั้นสิ่งต่อไปนี้คุณควรจะหยุดตั้งแต่แรกแล้ว ผมเคยพูดหลายครั้งว่าถ้าคุณยังดิ้นอยู่แสดงว่าคุณไม่มีอะไรที่จะเอาชนะลุงพล คุณจึงมาดิ้น ยิ่งดิ้นยิ่งเสีย เพราะขบวนการต่อสู้มันหมดแล้วครับ ที่จะให้สังคมมาเชื่อคุณ แล้วก็ให้สังคมมาตัดสินลุงพลว่าเป็นคนร้าย มันหมดยุคแล้ว เขาตาสว่างหมดแล้ว รอศาลตัดสินอย่างเดียว จริงๆ ฝั่งลุงพลไม่ได้เดือดร้อนที่จะมาตอบโต้คุณเลย แต่พวกคุณมาพูดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับ จริงๆ ลุงพลอยู่เขาอยู่เฉยๆ ของเขาอยู่แล้ว แต่พวกคุณเนี่ยกลับเหมือนกับไม่พอใจอย่างหนึ่งอย่างใด คุณก็รู้นี่ว่าคำพูดข้างนอกศาลมันใช้ประโยชน์ไม่ได้ เขาไม่ได้ให้คนมาตัดสินลุงพลด้วยสาระนอกศาล เขาเปิดศาลให้แล้ว พวกคุณเปิดศาลให้ลุงพล ลุงพลก็ทำตามถูกต้องโดยชอบด้วยกฎหมาย แต่พวกคุณกลับไม่พอใจ นั่นแหละครับ คือผลที่มันมาวันเนี้ย พวกคุณจะเดือดร้อนมากกว่านี้ เพราะคุณไม่หยุดสร้างกรรมสร้างเวร ไปแซะคนนั้นไปด่าคนนั้นแทนที่ชาวบ้านจะไม่ได้รู้เรื่องแล้ว คุณไปแซะเขา เอ้า เขาก็พูดในสิ่งที่เขาจำได้ แต่ไม่ระบุเป็นคน ถ้าคุณยอมรับแสดงว่าเป็นจริง ถูกต้องไหม แล้ววันนี้อีกครับ ไม่มีใครยอมแล้วนะครับ วันนี้ครับ ต้องขอให้เครดิตกับแม่คำใสนะครับ ฝากกดติดตามแม่คำใสแล้วก็ดูนะ ป้าคำใสเนาะ ป้าคำใสด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม